สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูออมนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับอินเทอร์เน็ตกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้จักกับอินเทอร์เน็ตพร้อมๆกันเลยค่ะ อินเทอร์เน็ตนะคะคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลกเข้าไว้ด้วยกันค่ะ เพื่อให้เกิดการสื่อสารและการแลกเปลี่ยนข้อมูลร่วมกันนั่นเอง หากนักเรียนต้องการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียนจะต้องมีองค์ประกอบใดบ้างมาดูกันค่ะ องค์ประกอบในการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ อันดับแรกเลย นักเรียนจะต้องมีอุปกรณ์ก่อนค่ะ มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หรือว่าแท็บเล็ตต่างๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ที่นักเรียนสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ต่อมาค่ะจะต้องมีโปรแกรมปฏิบัติการ แล้วก็จะต้องมีเว็บเบราว์เซอร์ด้วยค่ะ เจ้าเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ให้นักเรียนใช้สืบค้นข้อมูลต่างๆ ที่นักเรียนต้องการนั่นเอง ต่อไปค่ะนักเรียนก็จะต้องมีสัญญาณ หรือว่ามีผู้ให้บริการด้านอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ หากนักเรียนขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วนะคะ นักเรียนจะไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ต่อไปค่ะคุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ เว็บเบราว์เซอร์ก็คือตัวที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลต่างๆ ที่นักเรียนต้องการนั่นเองค่ะ วันนี้จะพานักเรียนนะคะ มารู้จักกับเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะ จะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเว็บเบราว์เซอร์ทั่วโลกเนี่ยมีด้วยกันหลายตัวค่ะ วันนี้จะยกตัวอย่างที่ใช้งานกันอย่างแพร่หลายนั่นเอง ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัว E สีฟ้าค่ะ แล้วก็มีวงแหวนสีเหลืองล้อมรอบค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Internet Explorer Internet Explorer นักเรียนออกเสียงตามคุณครูเลยลูก Internet Explorer อ่าไปดูตัวต่อไปกันค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างไรเอ่ย เราจะรู้จักกันอยู่ไหมอ่าตัวแบบนี้ค่ะ เป็นรูปโลกสีฟ้านะคะ แล้วก็มีรูปไฟค่ะ สีส้มๆล้อมรอบค่ะ เขามีชื่อว่า Mozilla Firefox Mozilla Firefox นักเรียนออกเสียงตามคุณครูเลยค่ะ Mozilla Firefox อ่าตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รู้จักกันบ้างไหมเอ่ยอ่าตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Google Chrome Google Chrome พูดตามครูเลยลูก Google Chrome อ่าตัวต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายที่ครูจะยกตัวอย่างในวันนี้ค่ะ วงกลมๆนะคะ วงกลมๆสีแดงค่ะ เขามีชื่อว่า Opera Opera อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ จำกันได้ไหมเอ่ย อ่า หากนักเรียนยังจำไม่ได้เราลองมาทบทวนพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Explorer Explorer ตัวต่อมาค่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ ชื่อว่า Mozilla Firefox Mozilla Firefox ตัวต่อไปค่ะ มีชื่อว่า Google Chrome Google Chrome ตัวต่อไปนะคะ Opera Opera เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นักเรียนจำชื่อและหน้าตาของเว็บเบราว์เซอร์ที่คุณครูยกตัวอย่างได้ไหมคะ หากนักเรียนยังจำไม่ได้ให้นักเรียนทบทวนตามคลิปวิดีโออีกรอบนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำใบงานค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ